สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับส่งงานนะครับตามแล้วครับ นี่ครับเป็น NISSAN TEANA นะครับลูกค้านะครับติดตั้งครับ Daylight Audi Style ตัวใหม่นะครับตัวนี้ มาพร้อมกับวงแหวน LED นะครับเปิดไฟหรี่ครับ ตัวนี้จะมีวงแหวนนะครับไปตามครับ ลูกค้าเลือกติดนะครับเป็น projector นะครับ BI-VOX 3.1 นะครับพร้อมบลาดฟ้า55 วัตต์นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ไฟเลี้ยวครับ งามนะครับ เดี๋ยวเราดูแสงหน้าตัวลูกค้าหลังตั้งเสร็จนะครับ ที่ลมหน่อยครับ สูงครับ แล้วดูแสงผ่านฟิล์มครับ สูงครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอัปเกรดความสว่างนะครับ พร้อมตกแต่งเพิ่มด้วย daylight bar นะครับก็สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ